ธุรกิจนะครับผมที่ประสานงานและเป็นกำลังใจและการงานสำหรับทุกท่านนะครับที่มีส่วนสนับสนุนการเข้าสู่
ครับสวัสดีท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
คิดว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ ราคาหุ้นวันแรกประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
ครับก็ผมว่าอย่างแรกก็ต้อง ขออนุญาตถือโอกาสนี้ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็รวมถึงตัวข้อมูลต่างๆที่ทางบริษัทรวมถึงทางสื่อต่างๆช่วยนำเสนอให้กับนักลงทุนในแง่ของการเข้าใจในแง่ของตัวเลขแล้วก็ สัดส่วนทางการเงินต่างๆที่บางสัดส่วนก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็ต้องขอบคุณมากๆที่ทางพี่ๆสื่อให้พื้นที่ในการอธิบายตรงนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนที่เชื่อมั่นใน business model แล้วก็ในแง่ของตัววิสัยทัศน์ของทางบริษัทในแง่ของการเจริญเติบโตไปข้างหน้าที่เรานำเสนอไว้ครับผมเรามั่นใจว่าเราจะมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยรายสินค้าใหม่ๆที่เรานำเสนอเอาจริงไม่ต้อง หลังเข้าตลาดเองตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเราก็เริ่มเห็น ตัวเลขที่มีสัญญาณบวกมากๆในหลายๆกลุ่มสินค้าของเราที่เราออกใหม่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของตัวเครื่องสำอางกลุ่มของตัวมอยเจอไรเซอร์แล้วก็กลุ่มของตัวครีมซองต่างๆครับ ผมคิดว่าปีนี้ต่อเนื่องปีหน้ายังอาจจะประเมินได้ยากนะครับเพราะมันมีปัจจัยหลายๆปัจจัยในแง่ของตัวสินค้าใหม่แล้วก็มีความไม่แน่นอนหลายๆส่วนนะครับแต่ว่าถ้าภาพที่เป้าหมายที่ทางบริษัทมองกันภายในคือเรามองภาพว่าเราจะเติบโตไม่ต่ำกว่า2เท่าใน3ปีนะครับ เงินระดมทุนที่ได้นะครับจะไปต่อยอดธุรกิจในเชิงของการออกลายสินค้าใหม่ๆการสร้างแบรนด์ที่เป็นรับรู้ในวงกว้างนะครับแล้วก็เรื่องของการ ทำในแง่ของตัวช่องทางจำหน่ายใหม่ๆที่จะช่วยขยายการเข้าถึงของลูกค้าให้เข้าถึงสินค้าของบริษัทได้มากขึ้นนะครับนอกจากนี้เองบริษัทยังมีแผนในแง่ของการออกแบรนด์สินค้าใหม่เพื่อต่อยอดไปในตลาดอื่นๆที่บริษัทวางแผนธุรกิจเอาไว้ครับผม สินค้าใหม่ๆจริงๆมีต่อเนื่องตลอดนะครับอย่างที่เคยให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้าคือว่าปีนี้เองเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะออกสินค้าใหม่ไม่ต่ำกว่า20 SKU จนถึงสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็ยังมั่นใจในตัวเลขตรงนี้อยู่นะครับผมในแง่ของตัวธุรกิจอื่นๆต้องเรียนว่าอยู่ในระหว่างศึกษานะครับแต่ว่าเราไม่ได้ปิดโอกาสตรงนี้เพราะว่าเรา position ตัวเองแต่แรกว่าเราไม่ได้เป็นแค่ skincare company เราเป็นบริษัทที่ทำในแง่ของตัวสุขภาพแล้วก็ beauty ครับผมเพิ่ง โปรโมทไปได้ 2-3 วันผลตอบรับในเชิงยอดขายยังอาจประเมินได้ยากแต่ว่าถ้าผลตอบรับในเชิงของแบบ social response ในเชิงของตัวการมีส่วนร่วมในคอนเทนต์ต่างๆที่ทางแบรนด์เผยแพร่ไปต้องเรียกว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของสินค้าที่เราเปิดตัวมาครับผม
จุดแข็งสำคัญนะคะของแบรนด์เราที่ทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้แล้วก็โดนใจเพราะว่าถ้าเราเดินเข้าเซเว่นหรือเดินเข้าสกินเราจะเห็นสินค้าเนี่ยวางเรียงกันอะไรที่ทำให้เรา touch ใจผู้บริโภคได้
ผมคิดว่าการที่เรา ให้ความสำคัญกับเรื่องของปัญหาหรือว่า pain point ของผู้บริโภคและเอาประเด็นตรงนั้นเองมาพัฒนาต่อยอดเป็น คอนเซปต์หรือว่ารูปแบบของสินค้าที่แก้ปัญหาเขาได้จริงๆแล้วก็ Deliver ในแง่ของตัวผลลัพธ์ตามที่สัญญาไว้ครับผมสินค้าหรือราคาหุ้นครับ
ใช่ราคาสินค้า
<laughs> ผมคิดว่ามันก็เป็นตามแบบเจตจำนงของบริษัทตั้งแต่วันแรกที่เราตั้งกันมานะครับเรามองภาพว่าเราอยากจะสร้างสินค้าที่มันคุณภาพดีเทียบเคียงแบรนด์ระดับโลกในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ซึ่งผมว่าตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาเองเราก็แสดงให้เห็นว่าเราดำเนินตามเจตจำนงนี้มาอย่างต่อเนื่องครับผม
ก็ต้องขอบคุณนะครับกับ นักลงทุนอย่างที่ทางผู้บริหารสกินได้กล่าวไปแล้วก็ขอบคุณทางสื่อมวลชนนะครับถ้าในส่วนของ ผลที่เกิดขึ้นในวันนี้ในการ เข้าทำการซื้อขายในวันแรกของสกินนะครับการตอบรับในเรื่องของ ราคานะครับเรื่องของการเข้ามาซื้อขายของนักลงทุนเนี่ยผมคิดว่าก็ ต้อง ขอบคุณแล้วก็ดีใจนะครับถามว่าปัจจัยคืออะไรปัจจัยผมคิดว่าเราทราบดีนะครับว่าภาวะ การลงทุนในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้เนี่ยบรรยากาศการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้น IPO อาจจะไม่ได้ สดใสนักนะครับ ทางผู้บริหารสกินให้ความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเน้นย้ำตลอดก็คือว่ากิจการมี passion ในการที่จะสร้างการเติบโตนะครับมี passion ในการทำธุรกิจให้ ในแนวความคิดของคนรุ่นใหม่นะครับไม่ได้การเข้าตลาดมาโดยยึดถือในเรื่องราคาที่จะกำหนดราคา IPO เป็นตัวตั้งก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งนะครับที่ทางผู้บริหารมีความเข้าใจในการ กำหนด scheme ของหุ้นนะครับราคาที่กำหนดเสนอขายต่อประชาชนนะครับแล้วก็ ให้ความเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ สิ่งที่เกิดผลก็เป็นตัวที่ตอบรับครับ ผมเข้าใจว่าการที่หุ้น IPO จะได้รับความสนใจหรือได้รับการตอบรับเนี่ยมันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายเรื่องอันที่หนึ่งก็คือการให้ข้อมูลกับนักลงทุนอันที่สองก็คือว่ากิจการเป็น กิจการที่มี business model เป็นที่สนใจนะครับมากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการกำหนดราคาแล้วก็การ allocate หรือการจัดสรรหุ้น IPO เนี่ยมันต้องเหมาะสมนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมเน้นย้ำว่าถ้ามีความเข้าใจในเรื่องการกำหนดราคาและการจัดสรรหุ้นที่มีความเหมาะสมประกอบกับการให้ข้อมูลกับนักลงทุนให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่กำหนดเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่จะทำให้หุ้นจะประสบความสำเร็จได้ครับ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเราเชื่อเสมอว่าแบรนด์ไทยโดยเฉพาะในกลุ่มของสกินแคร์เองมีศักยภาพสูงมากๆแล้วก็มีมาตรฐานสูงมากๆในแง่ของตัว แนวคิดแล้วก็เรื่องของการผลิตนะครับผมคิดว่าแบรนด์สกินแคร์ไทยน่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต อันใกล้แล้วก็อนาคตระยะกลางนะครับผมด้วยคุณภาพแล้วก็ด้วย กระแสตอบรับ พอผมคิดว่าพอ แบรนด์ไทยเองพัฒนาสินค้าที่เหมาะสมกับเรื่องของสภาพผิวหรือปัญหาของผู้บริโภคชาวไทยใน local market เองอ่ะ มันก็ส่งผลดีแล้วก็ผมว่าจะช่วยยกในแง่ของตัวมาตรฐานของอุตสาหกรรมโดยรวมของบริษัทด้วยครับผม
5 4 3 2 1 ขอแสดงความยินดีกับบริษัทสกิน ลาบอราทอรี่ จำกัด (มหาชน) ค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด 3 บาท 10 สตางค์และตอนนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น 166.67% ค่ะ